มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีเครื่องในไก่ฮะ มีเห็ดหูหนูครับ มีกระเทียมครับ มีขิงครับ มีพริกแดงจินดาครับ แล้วก็มีพริกหยวกฮะ แล้วก็ต้นหอมครับ ก่อนอื่นก็หั่นในส่วนของพริกหยวกกันนะฮะ หั่นเฉียงๆนะฮะ ผมจะเอาไม่เอาเม็ดนะครับ แล้วก็ทุบในส่วนของกระเทียมครับ แล้วก็ซอยพอหยาบๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาฮะ ผ่ากลางนะฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของต้นหอมนะครับ สักประมาณสักเซนครึ่งนะฮะ เรามาเริ่มทำการผัดนะครับ เริ่มจากลวกในส่วนของเครื่องในไก่ก่อนนะฮะ เพราะว่าที่เราลวกเนี่ยมันจะได้สุกเนี่ยสุกด้วยนะฮะ แล้วส่วนหนึ่งก็คือทำให้น้ำที่เวลาเราผัดเนี่ยมันจะไม่ดำ เพราะว่าในส่วนของตับเนี่ยมันจะมีเลือดค่อนข้างเยอะนะฮะ ลวกให้เกือบๆสุกนะฮะ คราวนี้เรามาผัดกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปฮะ พอน้ำมันร้อนนะครับ ก็ตามด้วยกระเทียมฮะ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เหลืองแล้วหอม แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดา แล้วก็เครื่องในไก่เลยครับ ผัดเครื่องในไก่ให้หอมผสมกับกระเทียมให้มีส่งกลิ่นหอมก่อนนะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ พอดีมีน้ำตาลทรายแดงอยู่ที่บ้านนะฮะ คือใครเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ รสดีครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ ครับผสมให้เข้ากันนะฮะ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ แล้วก็ตามด้วยขิงครับ ระหว่างนี้ก็ผัดให้ในส่วนของเครื่องในไก่นะฮะ สุกนะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของเห็ดหูหนูนะครับ แค่นี้ครับ ผัดผสมให้เข้ากัน รอจนเห็ดหูหนูสุกนะฮะ แต่เห็ดหูหนูส่วนใหญ่จะสุกง่ายนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ เค็มๆหวานๆเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตามด้วย พริกหยวกนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของต้นหอมนะครับเป็นอันเสร็จฮะ ขั้นตอนนี้ ไม่ต้องผัดนานเลยนะฮะเพราะว่า ต้นหอมเราจะได้สีสันออกมาสวยงามนะฮะคือยังเขียวอยู่ เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ